Channel Apple Story รวมหลากหลายเรื่องราว มีทั้งสาระน่ารู้และความบันเทิง กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ ยินดีด้วยคลังเตรียมแจกเงินให้ผู้ที่ถือบัตรคนจนทุกคน นายรวนนท์แสงสนิทผู้อำนวยการเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลัง ได้กล่าวว่ารัฐบาลมีการออกมาตรการดูแลและช่วยเหลือประชาชนทุกกลุ่ม โดยเฉพาะกลุ่มแรงงานทั้งหมดกว่า สี่สิบ ล้านคน ซึ่งมาตรการที่ออกมาแตกต่างกันไปตามความเหมาะสม ซึ่งในการช่วยเหลือนี้จะแบ่งเป็นกลุ่มประกอบด้วย กลุ่มแรงงานในระบบกว่า สิบเอ็ด ล้านคนจะได้รับการช่วยเหลือผ่านสำนักงานประกันสังคม กลุ่มแรงงานอาชีพอิสระ สิบหก ล้านคน กระทรวงการคลังได้ดำเนินการผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน โดยมาตรการนี้กำลังทำการช่วยเหลืออยู่ ซึ่งมีผู้ที่ผ่านเกณฑ์แล้ว สิบสี่จุดสอง ล้านคน กลุ่มเกษตรกร สิบ ล้านคน ซึ่งเพิ่งเริ่มดำเนินมาตรการ กลุ่มข้าราชการซึ่งเป็นกลุ่มที่ยังไม่มีมาตรการช่วยเหลือ แต่จะไม่ลดเงินเดือนไม่ลดวันเวลาในการทำงาน และสำหรับกลุ่มที่ตกหล่นในความรับผิดชอบของกระทรวงการคลังนั้น เป็นกลุ่มผู้ที่มีรายได้น้อยผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือเรียกอีกอย่างว่าบัตรคนจนกว่า สิบสี่จุดหก ล้านคน ซึ่งส่วนใหญ่ได้เข้าร่วมโครงการมาตรการช่วยเหลือไปบ้างแล้ว แต่ก็ยังมีกลุ่มที่ตกหล่นอยู่ สองจุดสี่ ล้านคน ที่ยังไม่ได้รับมาตรการช่วยเหลือใดๆจากรัฐบาล ซึ่งในขณะนี้ทางกระทรวงการคลังกำลังเร่งดำเนินการหาความช่วยเหลือ และด้านนายรวรนกล่าวว่าอยากให้ความมั่นใจกับทุกท่านว่ารัฐบาลดูแลทุกคนทุกกลุ่มอย่างถ้วนหน้าด้วยมาตรการที่เหมาะสมแตกต่างกันไป และรัฐบาลพร้อมจะออกมาตรการดูแลอย่างทันท่วงทีที่เหมาะสมกับสถานการณ์เพื่อให้ประชาชนผู้ประกอบการผ่านวิกฤตโควิด สิบเก้า ครั้งนี้ไปพร้อมกัน โดยคลังคาดว่าในส่วนนี้ทั้งหมดเมื่อมีการตรวจสอบความซ้ำซ้อนของมาตรการให้การช่วยเหลือของรัฐแล้ว จะอยู่ที่ สิบสองจุดห้า ล้านคนที่รัฐบาลเตรียมจะให้ความช่วยเหลือต่อไป โดยความช่วยเหลือจะเป็นมาตรการด้านตัวเงินเป็นหลัก อย่างไรก็ตาม ตอนนี้รัฐบาลจะเร่งช่วยเหลืออย่างเต็มที่ โดยเน้นการผ่านสามมิติสำคัญ การลดค่าใช้จ่ายการป้องกันโควิด สิบเก้า และการดูแลสภาพคล่องสำหรับการช่วยเหลือด้านอื่นๆเพิ่มเติมนั้น ยังคงรอติดตามกันต่อไป